สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Voice Focus กับผมวีรนันท์กันหาทาง Voice TV นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน 2554 ครับ นี่คือสถานการณ์เด่นในวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเสนอแนวคิดใหม่ ลดการทำนาให้เหลือ1รอบต่อปี และให้เช่าพื้นที่เป็นแก้มลิงรับน้ำแบบชั่วคราว พร้อมย้ำสร้างเขื่อนลุ่มน้ำยมเป็นคำตอบสุดท้ายในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ เปรียบเทียบฝีมือการโยกย้ายข้าราชการประจำระหว่างรัฐบาลเพื่อไทยและประชาธิปัตย์แบบตำแหน่งต่อตำแหน่งฮือฮาต่างกันคนละแบบ 10 ปีเหตุการณ์นายวันวันไม่เพียงเปลี่ยนอเมริกาแต่ยังเปลี่ยนโลกมุสลิมในอัฟกานิสถานไปเกือบสิ้นเชิง เริ่มต้นกันที่การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆนะครับล่าสุดทางประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งกำชับกรมชลประทานนะครับว่าห้ามผันน้ำเข้าสู่ทุ่งจนกว่าชาวนาจะเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จครับขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนั้นเสนอแนวคิดลดการทำนา1รอบต่อปีนะครับแล้วก็เช่าพื้นที่เป็นแก้มลิงในการรับน้ำพร้อมกับยืนยันว่าการสร้างเขื่อนลุ่มน้ำยมจะเป็นคำตอบสุดท้ายในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบครับ นายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยถึงความคืบหน้าแผนป้องกันน้ำท่วมบางระกำโมเดลว่าอยู่ระหว่างการศึกษาวิธีผันน้ำจากลุ่มน้ำยมมาที่แม่น้ำน่านนะครับซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยนายปรีชายอมรับว่าแผนบางระกำโมเดลนี้ไม่สามารถป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางระกำและพื้นที่ใกล้เคียงได้เพราะว่าลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่รับน้ำและเป็นวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำพร้อมทั้งยืนยันว่าการสร้างเขื่อนในลุ่มน้ำยมจะเป็นคำตอบสุดท้ายในการแก้ไขปัญหาน้ำทั้งระบบ
ที่สำคัญที่สุด อย่างไงอย่างไงมันก็ต้องมีเขื่อน นะแม่น้ำยมอย่างไงยังไงก็ต้องมีเขื่อนถ้าจะแก้ปัญหาการจีรังยั่งยืนเนี่ยหนีเขื่อนไม่ได้แล้วครับแต่เขื่อนนั้นจะชื่อเขื่อนอะไรตั้งตรงไหนอย่างไงจะมีเขื่อนเดียวสองเขื่อนสามเขื่อนขนาดกลางขนาดย่อมขนาดใหญ่ผมไม่ทราบ ผมไม่สามารถจะตอบได้แล้วก็เป็นเรื่องของผู้บริหารจัดการหรือผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีทักษะผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางเขื่อนต้องไปหาคำตอบเอาเองและสร้างเขื่อนต้องไม่ให้คนทะเลาะกัน สร้างเขื่อนต้องไม่ให้คนทะเลาะกันเพราะสร้างเขื่อนคนทะเลาะกันทั้งแผ่นดินไม่เป็นมงคลต่อเขื่อน
นอกจากการผันน้ำและการสร้างแก้มลิงที่ถูกบรรจุไว้ในแผนบางระกำโมเดลแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกยังเสนอให้มีการเช่าพื้นที่ทำนา1รอบในเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมในเขตอำเภอบางระกำและอำเภอพรหมพิรามเป็นพื้นที่รับน้ำชั่วคราวเพื่อลดความเสียหายช่วงน้ำท่วมที่ชาวบ้านนะครับไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ทันฤดูน้ำหลากขณะที่นายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายชุมพลศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมในอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยนายบรรหารกล่าวว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมต้องเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนก่อนพร้อมทั้งหาวิธีในการควบคุมปริมาณน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์ไม่ให้เพิ่มสูงขึ้นไปมากกว่านี้โดยได้กำชับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มานี่มาช่วยเขาแก้ไขปัญหา เดี๋ยวไปเสนาอีก
บริหารจัดการน้ำอย่าผันน้ำเข้าสู่ทุ่งจนกว่าเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเสร็จนะครับทั้งนี้ยังฝากไปถึงการหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มงบประมาณในการจัดการน้ำเรื่องนี้
แล้ววันเสาร์มรสุมมาอีกสัก5 ลูกมันต้องคุยกันใหม่แล้ว <laughs> ต้องคุยกันใหม่แล้ว ไล่มานี่นะอองทางนี่ก็นี่ก็มาคลองบางหลวง ประมาณนี่มาแบบเจ้าพระยาก็มานี่เลยคลองบางหลวง ต้องคุมทุกระยะ ในระดับน้ำที่มาอยู่ทุกจุดทุกจุดเนี่ยนะเอาให้อยู่นะในระยะเดือนนี้ต้องเอาให้อยู่ แต่ว่าถ้าอย่าพยายามปล่อยตรงบางไทรเนี่ยให้เกิน 3,600 ถ้าเกิน 3,600 เมื่อไหร่ต้องพยายามดูว่าตอนนี้สองข้างทางนะ ทุ่งต่างๆที่จะผันเนี่ยต้องดูด้วยอย่าให้เกิดการเดือดร้อน ถ้าทุ่งไหนเก็บเกี่ยวได้เสร็จเรียบร้อยหมดปล่อยได้ถ้ายังไม่เก็บเกี่ยวข้าวยังปล่อยไม่ได้เช่นที่เนี่ยที่บางบานเนี่ยมีทั้งหมด6ทุ่งมีเนื้อที่มากมายก่ายกอง
ขณะที่ชาวบ้านหมู่ 8 ตำบลน้ำเต้า อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บางครอบครัวจำเป็นต้องย้ายมาตั้งถิ่นฐานบนถนนที่ใช้เป็นที่สัญจรไปมา เนื่องจากบ้านทั้งหลังจมอยู่ใต้น้ำ โดยกล่าวว่าต้องอยู่อย่างลำบากมานานกว่า 2 สัปดาห์แล้ว จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขน้ำท่วมโดยเร็ว
ลมมาหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็จะกลัว มันจะพัดหลังคาหงายมั่งอะไรมั่งเงี้ยก็คือว่าดึกดื่นอะไรก็จะต้องนั่งไงนอนไม่ได้ ลำบากคือว่าชาวนาเขาก็แย่แต่เขาก็ยังได้ส่วนที่แบบช่วยเหลือ แต่เราเนี่ยแย่แต่ไม่มีใครมาช่วยเหลือเราตรงนี้ ได้แต่ของกินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็พอแบบกินไป
ส่วนการประชุมยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ทหารของกองทัพไทยนั้นนะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างเสริมกำลังอำนาจให้แก่ชาติมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงแนวโน้มของสถานการณ์โลกครับซึ่งก็มียุทธศาสตร์เร่งด่วนด้วยกัน3ด้านด้วยกัน 1 ก็คือด้านของภัยพิบัติแห่งชาตินะครับ2คือด้านวิกฤตอาหารโลกและ3การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนติดตามได้จากรายงานครับ
ยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ทหาร ในปี พ.ศ. 2555 ถึง พ.ศ. 2559 มีประเด็นหลักสำคัญคือการทำรากฐานกำลังอำนาจแห่งชาติให้แข็งแกร่ง รวมถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชาญฉลาดจากสภาพของประเทศไทยที่ถูกมองว่าควรเป็นเช่นไร ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงจากแนวโน้มสถานการณ์ของโลก การรวมกลุ่มกันของประเทศเศรษฐกิจใหม่ และการรวมกลุ่มของภูมิภาค เพื่ออำนาจต่อรองที่มากขึ้นในการเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และแหล่งความมั่งคั่งของโลกที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทวีปเอเชีย การก่อการร้ายสากล และอาชญากรรมข้ามชาติ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้เป็นประธานในการประชุมยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ทหาร ของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยกองทัพบก วิทยาลัยกองทัพเรือ และวิทยาลัยกองทัพอากาศ ที่สโมสรทหารบก ซึ่งได้ปาฐกถาถึงยุทธศาสตร์สำคัญเร่งด่วนคือ ยุทธศาสตร์การบูรณาการและระบบการบริหารจัดการภัยพิบัติแห่งชาติ ที่สร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก และมีแนวโน้มเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ยุทธศาสตร์พร้อมเผชิญหน้าสภาวะเกิดวิกฤตอาหารของโลก ที่จะมาถึงในเวลาอันใกล้ ซึ่งเป็นโอกาสแห่งความมั่งคั่งของประเทศ หากเร่งเตรียมการรับมืออย่างเหมาะสม และยุทธศาสตร์การเตรียมประเทศขั้นสูงสุด เพื่อการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน
ที่เราเองเราจะต้องสร้างความแข็งแกร่ง สร้างความแข็งแกร่งแล้วก็ ลดช่องว่างลดความขัดแย้งในเรื่องของลดเงื่อนไข เร่งสร้างอันนี้จริงค่ะเพราะว่าเร่งสร้างอย่างเดียวโดยไม่ลดเงื่อนไขงานต่างๆเกิดขึ้นไม่ได้ฉะนั้นถ้าเราทำพื้นฐานที่แข็งแรงแข็งแกร่งนั้นให้ครอบคลุมก็จะทำให้เราก้าวไปสู่ข้างหน้าได้สำหรับยุทธศาสตร์ที่เป็นยุทธศาสตร์เฉพาะ ก็ดีใจค่ะยุทธศาสตร์เฉพาะนั้นใน3กลุ่มใหญ่ๆที่ท่านนำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยุทธศาสตร์ทางด้านของภัยพิบัติแห่งชาติชื่นชอบค่ะสำหรับการนำเสนอคำว่าต้องทำเรื่องของ crisis management ที่เป็นระบบและเป็นบูรณาการวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นวาระของชาติเป็นปัญหาของทุกคนดิฉันอยากเห็นการบูรณาการและรวมใจเป็นหนึ่งในการร่วมทำงานเพื่อประเทศไทยค่ะ
อย่างไรก็ตาม การประชุมยุทธศาสตร์ทหาร มีวัตถุประสงค์ในการป้องกันรักษาเอกราชอธิปไตยดินแดนของชาติ การป้องกันและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์ประมุข พร้อมทั้งพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของชาติ รวมถึงการมุ่งเน้นการรับมือการเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ของโลก ที่อาจมีผลกระทบทางด้านความมั่นคงของประเทศ รวมถึงการหาแนวทางการป้องกัน ซึ่งเป็นนโยบายของกองทัพไทยที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
เหตุการณ์ในวันๆนอกจากจะเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมของ อเมริกาแล้วนะครับยังเปลี่ยนแปลงสังคมของโลกมุสลิมอีกด้วยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั้นติดตามในช่วงหน้าครับ
คอมเมนต์ทุกเหตุการณ์ทุกๆความเคลื่อนไหว ด้วยแนวคิดและเหตุผล ทิศทางการเมืองภาวะเศรษฐกิจสถานการณ์โลก Thais look to the supernatural รู้สึกว่าถูกกีดกันออกจาก anarchist anarchist ก็คืออนาธิปไตยเนี่ยนะ กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ Voice TV
ทุกเรื่องราวทุกประเด็นในมุมมองที่แตกต่าง วิเคราะห์
ความขัดแย้งที่มีอยู่ในเรือลำเดียวกันนะฮะ
เจาะลึกรอบด้าน
ไม่ว่าจะเป็นผลงานของรัฐบาล
ทั้งการเมืองเศรษฐกิจไทยและต่างประเทศ กับผมหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลในรายการ The Daily Dose ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ทาง Voice TV
ช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงจะจำเหตุการณ์9/11ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เครื่องบินพุ่งชนตึกแฝด World Trade Center จนสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับ อัฟกานิสถานถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งครับที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์9/11มากที่สุด โดยเฉพาะยุคหลังการล่มสลายของกลุ่มตาลิบันในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับทำให้ระบบสังคมรวมไปถึงวัฒนธรรมของอัฟกันแตกต่างไปจากเดิม ติดตามได้จากรายงาน
10 ปีที่ผ่านไปสำหรับเหตุการณ์9/11ได้เปลี่ยนชีวิตของผู้คนทั่วโลกไปอย่างมาก เหตุวินาศกรรมดังกล่าว นอกจากจะสร้างนิยามความน่าหวาดกลัวใหม่ให้กับคำว่าก่อการร้าย ยังทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตดั้งเดิมของตน โดยเฉพาะชาวอัฟกานิสถานที่ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วง ในฐานะของฐานปฏิบัติการผู้ก่อเหตุโศกนาฏกรรม การเปลี่ยนแปลงจากการปกครองด้วยระบอบตาลีบันมาสู่ประชาธิปไตยในลักษณะของรัฐอิสลามในช่วง 10 ปีนั้น ตามมาด้วยเทคโนโลยีที่หลั่งไหลเข้าไปในประเทศ เช่นการโทรศัพท์ จากเมื่อก่อนชาวบ้านบางคนอาจต้องเดินทางไปถึงประเทศปากีสถานเพียงเพื่อโทรศัพท์ติดต่อ แต่ในปัจจุบันโทรศัพท์มือถือกลายเป็นเครื่องใช้ปกติธรรมดาที่ชาวบ้านแทบทุกครัวเรือนมีใช้ เช่นเดียวกับทัศนคติและข้อบังคับในเรื่องสิทธิเสรีภาพของผู้หญิง ที่ถูกปลดแอกและเปลี่ยนแปลงไป จากเมื่อก่อนที่การจับกลุ่มหรือเข้าสังคมเป็นข้อจำกัดที่ไม่มีใครสามารถทำได้ แต่ผู้หญิงอัฟกันในสมัยนี้มีสิทธิสามารถไปเดินเลือกซื้อของในห้างสรรพสินค้า หรือกระทั่งออกไปเข้ากลุ่มทำกิจกรรมเพื่อสังคม การเติบโตและการเปิดรับวัฒนธรรมจากโลกภายนอกทำให้ชาวอัฟกันเริ่มก่อตั้งเครือข่ายโทรทัศน์และวิทยุท้องถิ่นขึ้น จนเป็นเรื่องธรรมดาที่อาจมีเพลงดนตรีสากลจากสหรัฐหรืออังกฤษแววมาจากวิทยุในร้านอาหารท้องถิ่นบางแห่ง ข้อจำกัดจากกฎกติกาที่ถูกทำลายลงหลังการล่มสลายของกลุ่มตาลิบัน พัฒนาอัฟกานิสถานทั้งในเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจและระบบสังคมอย่างรวดเร็ว ซึ่งแม้ระบอบการเมืองจะตามมาด้วยปัญหาคอร์รัปชันในแวดวงราชการ แต่ประชาชนจำนวนมากก็พึงพอใจในความเปลี่ยนแปลง เพราะมันหมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และการงานที่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้มีโอกาสเข้าถึงมากขึ้น แรงงานอัฟกานิสถานรายหนึ่งกล่าวว่า ในช่วงระหว่างการปกครองโดยกลุ่มตาลิบัน ช่วงปี 2539 ถึง 2544 การหางานทำเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีการศึกษาสูงอย่างเขา แต่ทุกวันนี้เขามีโอกาสทำงานก่อสร้าง ซึ่งเขารู้สึกดีใจที่นอกจากจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศ ยังทำให้เขามีเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น แต่การเปลี่ยนแปลงของอัฟกานิสถานก็มีราคาที่สูงไม่น้อย โดยรายงานจากทางรัฐสภาสหรัฐเปิดเผยว่า มีทหารอเมริกันเสียชีวิตในสงครามประเทศอัฟกานิสถาน เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 1,600 ราย ขณะที่คิดมูลค่าของค่าใช้จ่ายในการสงครามทั้งหมด เป็นจำนวนถึง 450,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 14 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว
ส่วนที่เคนยานั้นนะครับมีการจัดประชุมผู้นำแอฟริกาในกรุงไนโรบีครับเพื่อหารือถึงมาตรการในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งขณะที่ลิเบียก็เตรียมคิดวิธีจัดการกับเงินสกุลชนิดใหม่นะครับติดตามได้ในช่วงประมวลข่าวเด่น
ประเทศเคนยาเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำในภูมิภาคแอฟริกาเพื่อหามาตรการและวิธีแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่กำลังคุกคามชีวิตชาวแอฟริกัน โดยการประชุมที่กรุงไนโรบีวันนี้และวันพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมของตัวแทนจากรัฐบาลเคนยา องค์การสหประชาชาติ ธนาคารโลกและองค์กรระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนา หลังจากนั้นจะเป็นการหารือของกลุ่มผู้นำประเทศแอฟริกัน กาเซม อัสซอดผู้ว่าการธนาคารกลางลิเบียคนใหม่ เปิดเผยแผนการเปลี่ยนค่าเงินสกุลใหม่ของประเทศ หลังการล่มสลายของพันเอกมัวมากาดาฟี โดยอัสซอดให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวท้องถิ่น กลางกรุงทริโปลีว่า ลิเบียมีมติที่จะเปิดโอกาสให้สาธารณชนได้แสดงความเห็นถึงวิธีการจัดการสกุลเงินชนิดใหม่ผ่านการประกวด
ในช่วงอินโฟกราฟิกวันนี้นะครับเรามีข้อมูลตลาดเกษตรอินทรีย์โลกที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับขณะที่ไทยเองก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ตั้งเป้าว่าจะเป็นครัวของโลกตลาดนี้จึงมีความน่าสนใจไม่แพ้กับตลาดอาหารประเภทอื่นๆนะครับจากนั้นพักกันสักครู่หนึ่งก่อน
เรื่องเก๋ๆและเรื่องเท่ๆ เรื่องมันๆ และเรื่องอินๆ ทุกเรื่องราวบนโลกอินเทอร์เน็ตที่เราแชร์ให้คุณก่อนใคร Blog Buffet Blog Out the World ทุกวันอาทิตย์ 18 นาฬิกาทาง Voice TV และที่ voicetv.co.th ส่งต่อทุกรสชาติบนโลกออนไลน์ Blog Buffet Blog Out the World ที่เดียวทาง Voice TV
เตรียมพบกับรายการไอทีที่กระตุกต่อมฮามาพร้อมสาระเทคโนโลยีgadget เกมและมือถือ ที่ใกล้ชิดไลฟ์สไตล์คุณ แบไต๋ไฮเทคเดลี่รายการไอทีรูปแบบใหม่รายการแรกที่ยาวที่สุดฮาที่สุดสดที่สุดออกอากาศมากที่สุด พบกันทุกวันเสาร์ 4 โมงเย็นทาง Voice TV หรือมาร่วมชมสดได้ที่แบไต๋ Digital Live Studio ชั้น 4 Digital Gateway สยามสแควร์ เริ่ม 4 มิถุนายนนี้จัดเต็มโดยโชโนลิมิต
Movie Preview.
อัปเดตทุกเรื่องราวข่าวสารในแวดวงภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ ยกนิ้วให้เลยค่ะว่านายแน่มากนะคะ เข้าฉายเพียงแค่ 10 วัน ก็ขึ้นแท่นหนัง100 ล้านกันแล้วละค่ะ
มันเป็นสไตล์ครับ
รวมถึงพรีวิวหนังเข้าใหม่แต่ละสัปดาห์ค่ะ อภินิหารตำนานแห่งนาเนียผจญภัยพ้นทะเลค่ะ
Your Majesty.
การอัปเดตอันดับหนังทำเงินในบ้านเรานะคะ
การโยกย้ายข้าราชการประจำในตำแหน่งใหญ่ๆ โดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินั้นนะครับ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการเรียกร้องให้ข้าราชการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองนั้นนะครับ ในโลกออนไลน์จึงมีการนำข้อมูลการโยกย้ายตำแหน่งดังกล่าวของสองรัฐบาลทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ออกมาเปรียบเทียบกันครับ จะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร ติดตามได้จากรายงาน
กระแสวิพากษ์วิจารณ์คำสั่งโยกย้ายข้าราชการประจำในตำแหน่งต่างๆ โดยเฉพาะในกรณีพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ นานกว่า1สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะประเด็นเรื่องอคติของฝ่ายการเมือง และการลุแก่อำนาจของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรี จนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้ผู้ที่ถูกย้ายลุกขึ้นปกป้องศักดิ์ศรีข้าราชการนั้น ในโลกออนไลน์มีการวิจารณ์เรื่องนี้เช่นกัน และมีการสืบค้นข้อมูลย้อนหลังเพื่อเปรียบคำสั่งย้ายของสองรัฐบาล ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ ในสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์วันที่ 30 มิถุนายน 2552 ก็มีการโยกย้ายพลโทสุรพลเผื่อนอัยกา ออกจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี กลุ่มงานยุทธศาสตร์และวางแผนเช่นกัน โดยในครั้งนั้นนายอภิสิทธิ์อ้างว่าการโยกย้ายเป็นการตัดสินใจด้านการบริหารงานความมั่นคง เพื่อให้การทำงานเกิดความกระชับและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เกี่ยวกับการเข้ามาแทรกแซงด้านการเมืองแต่อย่างใด ไม่แตกต่างจากการโยกย้ายในครั้งนี้ ซึ่งในกรณีของพลโทสุรพลการถูกย้ายออกจากสภาความมั่นคงแห่งชาติถือเป็นครั้งที่2แล้ว โดยครั้งแรกถูกย้ายหลังการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 จากรองเลขาธิการสมช.ไปนั่งตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและรัฐบาลสมัยนายสมัครสุนทรเวชก็ย้ายกลับมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการในปี 2551 ส่วนอีกตำแหน่งที่เป็นปัญหาในสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณลาออกจากตำแหน่งและไม่มีการแต่งตั้งนานหลายเดือนปล่อยให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการจนพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐได้รับฉายาว่าผบ.สแตนบายจากผู้สื่อข่าวก่อนที่จะมีการแต่งตั้งพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีจนเป็นที่มาของการฟ้องศาลปกครองเนื่องจากพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีอาวุโสสูงสุดและควรได้รับตำแหน่งนี้มากกว่าตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
สืบเนื่องจากข่าวการโยกย้ายตำแหน่งใหญ่ๆทางการเมืองนะครับในช่วง Your Voice วันนี้เรายังใช้ช่องทาง Facebook ของ Voice TV ครับในการให้คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับในเรื่องต่างๆซึ่งวันนี้เราถามถึงเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการประจำของฝ่ายการเมืองว่าเป็นเรื่องใหม่ของการเมืองไทยหรือไม่นะครับแล้วก็เพราะอะไรซึ่งในช่วงเวลาเพียงไม่ถึง2ชั่วโมงนั้นแฟน Facebook ของ Voice TV ก็แสดงความคิดเห็นมาอย่างต่อเนื่องถึงกรณีนี้นับร้อยคนเลยทีเดียวครับ ถือเป็นอำนาจที่ฝ่ายการเมืองทำได้แต่รัฐบาลเพื่อไทยควรเป็นตัวอย่างที่ดีในการโยกย้ายข้าราชการเพื่อให้การทำงานเกิดประสิทธิภาพที่สุด ไม่น่าจะมีอะไรใหม่เลยเขาก็เลือกตามความเหมาะสมกับตำแหน่งที่เลือกแล้วแต่คุณสมบัติของเราเรื่องนี้เราต้องยอมรับเพราะเราไม่ได้อยู่ในสังคมนี้เพียงคนเดียว ข้าราชการควรเป็นเครื่องมือที่ดีให้กับนักการเมืองที่ประชาชนเลือกมาหากเครื่องมือชำรุดหรือว่าด่างพร้อยก็ต้องเปลี่ยนเอาเครื่องมือที่เหมาะสมมาใช้งานเพื่อให้รัฐบาลทำงานได้ตามนโยบายถ้าจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมก็ต้องกลับไปถามคนเก่าที่เขาออกไปก่อนคุณถวิลจะเข้ามาว่ามันยุติธรรมสำหรับคนก่อนหน้านั้นหรือยัง การโยกย้ายข้าราชการเมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศเป็นเรื่องปกติที่ทำกันมาแทบจะกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแล้วแต่ที่เป็นเรื่องเป็นราวในวันนี้เพราะสภาพสังคมเปลี่ยนแปลงมีการแบ่งฝ่ายกันชัดเจนและสื่อมีบทบาทมากขึ้นทำให้ผู้ที่ถูกโยกย้ายและเสียผลประโยชน์กล้าที่จะออกมาเรียกร้องให้ประชาชนรับทราบและให้ฝ่ายของตัวเองสนับสนุนเพื่อกดดันรัฐบาล ถือว่าเป็นเรื่องปกติและไม่ผิดครับเพราะทำกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้วเพียงแต่เราไม่ควรมองว่าเป็นเรื่องปกติหรือไม่ เนื่องจากบางเรื่องแม้จะเป็นสิ่งปกติที่ทำกันมานาน แต่อาจเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้น อย่างเช่นการโยกย้ายข้าราชการประจำ ควรจะเกิดขึ้นจากการทำงาน หรือการประเมินผ่านกระบวนการที่เป็นระบบ มากกว่าการย้ายเมื่อเปลี่ยนรัฐบาล แม้จะเป็นธรรมเนียมก็มักจะเกิดขึ้นเสมอเมื่อเปลี่ยนรัฐบาล เพราะจะทำให้ข้าราชการกลายเป็นข้าการเมือง มุ่งประจบฝ่ายการเมือง มากกว่าทำงานในฐานะข้าของประชาชน ปิดท้ายรายการในวันนี้กันด้วยภาพจำลองอนุสรณ์สถานและพิพิธภัณฑ์ที่ใช้ในการรำลึกเหตุการณ์ในวันๆนะครับ ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 กันยายนนี้ Voice Focus หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ